สวัสดีครับทุกคนขออนุญาตนำทุกคนเข้าสู่บทปฏิบัติการนะครับในรายวิชาในเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปศุสัตว์นะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะพามาดูเรื่องของผลิตภัณฑ์แบบไม่ลดรูปนะครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นผลิตภัณฑ์แบบปรุงแต่ง นะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้พวกเราทุกคนอาจจะได้เรียนในเรื่องของทฤษฎีมาแล้วนะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์แบบไม่ลดรูปหมายถึงผลิตภัณฑ์ที่มีการคงสภาพของตัว Product เดิมไว้ก่อนนะฮะวัตถุดิบหลักของเรานะฮะคงสภาพไว้นะครับแล้วเรานำเอาเครื่องปรุงเครื่องเทศนะครับที่เราดีไซน์หรือเราออกแบบสูตรนะครับเอามาปรุงเพื่อที่จะ นำไปประกอบอาหารในลำดับต่อไปนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของไก่ทอดนะครับวันนี้เราจะทำไก่ทอดนะฮะซึ่งก็จะเป็นเมนูที่ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าเนื่องจากรายวิชาของเรานะครับเป็นรายวิชาที่มีการบูรณาการระหว่างการเรียนการสอนงานวิจัยรวมไปถึงการบริการชุมชนสูตรของวันนี้นะครับเมนูของวันนี้เราได้จากงานวิจัยของรุ่นพี่นะฮะซึ่งรุ่นพี่ทำวิจัยแล้วก็คว้ารางวัลในงานประชุมวิชาการระดับชาติมาแล้วด้วยดังนั้นวันนี้เราก็เลยถือโอกาสหยิบเอาเมนูของรุ่นพี่นะครับเอามาไว้ในบทปฏิบัติการให้พวกเราได้เรียนกันนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราทำไก่นะครับเราทำไก่ไปก่อนนะครับเนื่องจากว่าไก่ถือว่าเป็นวัตถุดิบทางปศุสัตว์ที่นิยมทานกันมากในบ้านเรานะครับซึ่งก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ย่างไก่ทอดหรืออะไรอีกมากมายเลยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์แบบปรุงแต่งเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปลงมือทำเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงของเราก่อนนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าในการทำผลิตภัณฑ์แบบไม่ลดรูปหรือผลิตภัณฑ์เนื้อปรุงแต่งนะครับเราจำเป็นต้องคงสภาพของตัววัตถุดิบหลักของเราไว้นะครับวันนี้เราใช้เนื้อไก่นะครับซึ่งตัวเนื้อไก่ของเราวันนี้ อาจารย์เลือกเป็นเนื้อสะโพกนะครับเป็นเนื้อส่วนของสะโพกซึ่งหลายๆคนบอกว่าถ้าไม่อยากทานสะโพกเนี่ยเป็นน่องได้ไหมเป็นปีกได้ไหมอันนี้ได้นะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับเราสามารถใช้วัตถุดิบตัวไหนก็ได้ที่เราต้องการนะครับแต่ว่าเราก็จะคงสภาพมันไว้ นะแต่ทีนี้นอกจากวัตถุดิบตัวนี้แล้วนะฮะก็จะมีเครื่องปรุงอีกหลายชนิดนะฮะที่วันนี้เราจะใช้เนื่องจากว่าเรามีการดีไซน์สูตรตัวนี้ไว้แล้วนะครับดีไซน์สูตรกันไว้เป็นงานวิจัยของรุ่นพี่อย่างที่บอกข้างต้นนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตัวเครื่องปรุงสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำแล้วพลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ ที่เราเรียนทฤษฎีกันมาแล้วนะครับนั่นก็คือสูตรในการทำนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีสูตรหรือไม่มีตำรับอาหารนะครับเราก็จะประกอบอาหารไม่ได้นะครับอย่างที่ครูบอกว่าสมัยก่อน เรานิยามคำว่าคุณภาพของอาหารอยู่ที่ความต้องการของผู้บริโภคนะครับดังนั้นสูตรของเราจึงสำคัญนะครับเพราะว่าสูตรหรือตำรับอาหารของเราจะเป็น จุดที่ดึงดูดความสนใจของผู้บริโภคได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูวัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างนะครับนอกจากไก่แล้วนะครับตัวเครื่องเทศที่เราจะใช้วันนี้นะฮะเครื่องเทศเครื่องปรุงที่ใช้วันนี้อันแรกเลยที่เราจะใช้เป็นเครื่องเทศนั่นคือตัวเม็ดผักชีนะครับอันนี้เม็ดผักชีวันนี้ครูใส่2ช้อนโต๊ะนะครับปริมาตรอยู่ที่2ช้อนโต๊ะ วันนี้ขอเป็นพริกไทยดำนะครับเนื่องจากว่าเป็นสูตรเฉพาะของเราเองนะครับตัวพริกไทยดำนะครับวันนี้ครูใช้ที่1ช้อนโต๊ะนะครับ เมล็ดยี่หร่านะครับเมล็ดยี่หร่านะฮะยี่หร่าเป็นพืชสมุนไพรอยู่ในตระกูลกระเพราซึ่งก็จะมีกระเพราแมงลักโหระพาแล้วก็ยี่หร่านะครับแต่วันนี้เราใช้เมล็ดนะครับเราใช้เมล็ดของยี่หร่าวันนี้ครูใช้2ช้อนชานะครับตัวเครื่องเทศอีก2ตัวที่เราใช้วันนี้นะครับก็คือกระเทียมนะครับวันนี้ครูเลือกเป็นกระเทียมกลีบเล็กนะครับเนื่องจากกระเทียมกลีบเล็กจะให้ความหอมมากกว่ากระเทียมกลีบใหญ่หรือกระเทียมแขกที่พวกเรารู้จักในท้องตลาดนั่นเองนะครับตัวต่อมาที่เราจะใช้นะครับนั่นก็คือรากผักชีนะครับอันนี้ก็จะทำให้ตัว Product หรือวัตถุดิบของเรามีความหอมมากยิ่งขึ้น นะครับทีนี้เรามาดูเครื่องปรุงบ้างวันนี้เครื่องปรุงเราใส่ไม่เยอะเนาะเราใส่นิดเดียวนะครับตัวแรกเลยที่เราใช้คือเกลือนะครับปกติก็จะเป็นเกลือแกงนะครับอันนี้เป็นเกลือแกงนะครับแต่ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นสีออกสีน้ำตาลนิดหน่อยนะครับเนื่องจากว่าเกลือชนิดนี้นะครับเป็นผลงานวิจัยนะครับเป็นผลงานวิจัยของคณะเรานะฮะของคณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรนะครับเป็นงานวิจัยที่มีการดึงเอา ตัวสารประกอบโซเดียมนะครับดึงเอาตัวสารประกอบโซเดียมออกจากเกลือนะครับเหมาะสำหรับผู้สูงอายุหรือเหมาะสำหรับผู้ที่รักษาสุขภาพนั่นเองนะครับเพราะว่าสาธารณสุขมีข้อกำหนดเลยว่ามีข้อห้ามเลยว่าพวกเราควรจะบริโภคเกลือให้น้อยลงเนื่องจากว่าปริมาณโซเดียมเป็นสารประกอบทางเคมีที่มีผลต่อการทำงานของไตนะครับดังนั้นวันนี้เราแนะนำนะฮะเกลือ3เกลือของเราคือเกลือที่ลดจำนวนโซเดียมลงนั่นเองนะครับ เครื่องปรุงอีก2ตัวนะครับเราจะเพิ่มรสชาติของมันด้วยนะครับผงปรุงรสนะครับตัวนี้ผงปรุงรสนะครับเราใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับประมาณ2ช้อนโต๊ะ นะครับ น้ำตาลปึกนะครับน้ำตาลปึกวันนี้เราขอใช้เป็นน้ำตาลโตนดนะครับน้ำตาลโตนดก็จะมีความหอมนะครับมีความหอมเป็นเอกลักษณ์นะครับเพราะว่าวิทยาเขตเราตั้งอยู่เพชรบุรีครับดังนั้นเราก็ต้องเอา signature ของเพชรบุรีมาโชว์หน่อยนะครับวันนี้เราก็จะใช้เป็นน้ำตาลโตนดของเพชรบุรีนะครับหมดแล้วเครื่องเทศนะครับทีนี้มันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องใช้นะครับเนื่องจากว่าวันนี้เราจะทำเป็นผลิตภัณฑ์แบบไม่ลดรูปนะครับเป็นผลิตภัณฑ์เนื้อปรุงแต่งที่เราจะปรุงสุกด้วยวิธีการทอดดังนั้นเครื่องที่เราจะใช้ในการทอดเราต้องมีนะครับวันนี้เราใช้แป้งนะครับเราใช้แป้งอยู่2ชนิดอันแรกเลยคือแป้งข้าวเจ้า นะครับเราใช้แป้งข้าวเจ้า นะครับ แป้งข้าวเจ้าวันนี้ ครูใช้1ถ้วยตวงนะครับเหมาะสำหรับไก่ประมาณ10น่องนะครับไก่ประมาณ10ชิ้นนะครับ แป้งทอดกรอบนะครับแป้งทอดกรอบนะครับเราใส่1ถ้วยตวงเหมือนกันนะครับเราใส่ปริมาตรที่1ถ้วยตวงเหมือนกันนะครับเท่าๆกันกับแป้งข้าวเจ้า นะครับแล้วก็มีน้ำปูนใส นะฮะน้ำปูนใสก็จะเอามาละลายแป้งนั่นเองนะครับทำไมเราต้องใช้น้ำปูนใสเนื่องจากว่าน้ำปูนใสนะครับจะทำให้แป้งของเราคงสภาพหรือคงตัวนั่นเองเวลาเราทอดแป้งจะไม่ละลายไปกับน้ำมันนะครับแป้งก็จะคงสภาพแล้วก็เกาะอยู่กับตัวเนื้อของไก่นะครับเนื้อของผลิตภัณฑ์เรานั่นเองนะครับอีกอันนึงเดี๋ยวทุกคนจะบอกว่าไม่แนะนำเขานะคะนั่นก็คือหอมเจียวนะครับวันนี้เรามีหอมเจียวอันนี้เอาไว้แต่งหน้านะครับเอาไว้โรยทานกับไก่ทอดของเราอร่อย นะครับอันนี้หมดละเครื่องปรุงและวัตถุดิบของเรามีเท่านี้นะครับ โอเคนะครับก่อนที่เราจะ ทำใน process อื่นนะฮะเรามาดูก่อนนะฮะเพราะว่าตัวเครื่องวัตถุดิบของเรา3ตัวนะครับตัวเครื่องปรุงของเรานะฮะเครื่องเทศของเรา3ตัวเราจำเป็นต้องเอามาคั่วเพื่อให้เขามีกลิ่นหรือให้เขาสร้างกลิ่นให้มากขึ้นกว่าเดิมก่อนนะฮะซึ่งตัวนั้นประกอบไปด้วยเม็ดผักชีนะครับมีเม็ดผักชีนะครับเดี๋ยวเม็ดผักชี นะครับแล้วก็พริกไทยดำนะครับตัวพริกไทยดำ นะครับแล้วก็ยี่หร่านะครับ3ตัวของเรานะครับเราเอามาคั่วนะครับนี้เวลาคั่วนะครับเราจะต้องคั่วด้วยไฟอ่อนๆนะครับเราอย่าคั่วไฟแรงนะครับไม่งั้นมันจะไหม้นะครับเราก็จะคั่วพอให้เขาได้กลิ่นหอมเฉยๆนะครับ คั่วแป๊บเดียวนะครับไฟอ่อนๆนะครับ พวกนี้เขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเราต้องการสร้างกลิ่นให้มากขึ้นนะครับดังนั้นตัว Product ของเราก็จะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์นั่นเองนะครับเดี๋ยวรอชิมนะฮะเพราะว่าลักษณะด้านการบริโภคในผลิตภัณฑ์อาหารที่เราเคยเรียนกันมานะฮะตัวประสาทสัมผัสเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ตัวลักษณะทางประสาทสัมผัสสำคัญมากนะครับลักษณะทางประสาทสัมผัสมีอะไรบ้างนะครับมีลักษณะปรากฏคือรูปร่างหน้าตาของผลิตภัณฑ์ดูน่าทานหรือเปล่านะครับรสชาติอร่อยไหมนะครับสี ออกมาน่าทานหรือเปล่ากลิ่น นะครับแล้วก็ตัว texture ของตัวผลิตภัณฑ์รวมไปถึงในเรื่องของการยอมรับของผู้บริโภคนั่นเอง นะครับตอนนี้เราเริ่มได้กลิ่นแล้วนะฮะกลิ่นหอมมากเลย นะครับกลิ่นเครื่องเทศเริ่มหอมแล้วนะครับ โอเคนะครับเราน่าจะได้แล้วนะครับเราต้องการกลิ่นแค่นี้แหละเราไม่เอากลิ่นแรงกว่านี้เดี๋ยวมันจะฉุนเกินนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราไปเอาตัวผลิตภัณฑ์3อย่างเอาตัววัดเครื่องเทศเรา3อย่างนะครับไปคั่วได้เรียบร้อยแล้วเราก็จะนำมาโขลกให้ละเอียด นะครับเราจะนำมาโขลกให้ละเอียด นะครับ วิธีการโขลกจริงๆเราไม่จำเป็นต้องโขลกแบบนี้นะฮะเราแค่บดเฉยๆก็พอนะครับตอนนี้เขาหลังจากที่เขาแห้งสนิทแล้วเนี่ยมันจะบดได้นะครับบดให้เป็นผงนั่นเองนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราได้ เม็ดผักชีนะครับพริกไทยดำแล้วก็เม็ดยี่หร่าของเราละเอียดเป็นผงเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะลำดับต่อไปเราก็จะนำกระเทียมนะครับกระเทียมที่เราเตรียมไว้นะครับแล้วก็รากผักชี นะครับตัวรากผักชีนะครับเราก็จะเอามาโขลกใส่กันให้ละเอียดนะครับอันนี้จะเป็นการโขลกแล้วนะฮะ เราก็จะโขลกจนกว่าจะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับหลังจากที่เราโขลกได้ละเอียดแล้วนะครับละเอียดแล้วนะครับอันนี้ ครูขอ texture หยาบๆนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้เราเห็นตอนเราทอดด้วยนะครับตอนนี้เราก็ได้แล้วเรียบร้อยนะครับ เราได้ตัวเครื่องเทศแล้วนะครับที่เราโขลกเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะค่อนข้างละเอียดนะครับแต่ว่าวันนี้ครูจะติดหยาบนิดนึงนะครับเพราะว่าเพื่อที่จะได้เห็น texture ตอนที่เราทอดไก่เราด้วยนะเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็เอาเครื่องเทศที่เราได้นะใส่ไปหมดเลยนะครับเพราะว่าในสูตรนี้เราเตรียมมาสำหรับน่องไก่ประมาณ10นะครับประมาณ 10-12 น่องนะครับเรียบร้อยแล้ว นะครับหลังจากนั้นเราได้เรียบร้อยแล้วเราก็จะเติมเครื่องปรุงที่เหลือครับเมื่อสักครู่มีเกลือนะครับวันนี้เราใช้เกลือ3เกลือของเราเนาะนะครับเราใช้เกลือประมาณ2ช้อนชานะครับ ผงปรุงรสนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับเติมลงไปเลย นะครับแล้วก็น้ำตาลปึกนะครับน้ำตาลปึก นะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราใช้เครื่องปรุงเครื่องเทศนะครับคลุกเคล้า ไปจนทั่วเนื้อไก่แล้วนะครับอีกวัตถุดิบหนึ่งที่เราลืมไม่ได้นะครับพระเอกของเรา น้ำเปล่านั่นเองนะครับเนื่องจากว่าตัวเครื่องปรุงเครื่องเทศของเรามันจะค่อนข้างแห้งนะครับเราก็จะเติมน้ำลงไป นะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน จริงๆต้องนวดนะฮะก็ต้องใช้การนวดด้วยนะครับ การนวดนะครับมันจะทำให้ตัวเครื่องปรุงเนี่ยซึมเข้าไปในตัวเนื้อไก่ นะครับเราก็จะนวด จริงๆครูมีเทคนิคนะครับสมมุติว่าเราอยากให้ไก่เราอร่อยเราจะต้องนวดจนกว่าน้ำจะแห้งนะครับ แล้วก็นวดไปเรื่อยๆนะครับ นวดจนกว่ามันจะทั่วกันเนาะอันนี้เรานวดไปเรื่อยๆนะครับโอ้โหหอมน่าทานมากเลย นะครับนี่ขนาดยังไม่สุกนะเนี่ยจะเริ่มหอมแล้วนะครับ หลังจากที่เรานวดได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับนวดได้ที่เรียบร้อยแล้วเราจะนำไก่สดของเราที่มีการคลุกเครื่องปรุงและเครื่องเทศไว้เรียบร้อยแล้วนำไปแช่ตู้เย็นนะฮะหรือนำไปลดอุณหภูมิที่อุณหภูมิเย็นประมาณไม่เกิน15องศานานประมาณ 10-15 นาทีนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะครับเดี๋ยวในช่วงที่เราไปแช่ตู้เย็นเราจะมาเตรียมตัวที่จะไว้สำหรับทอดนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นก่อน โอเคนะครับหลังจากที่เราในช่วงที่เรารอนะฮะหลังจากที่ช่วงที่เรารอไก่ที่เราแช่ไว้ประมาณ 10-15 นาทีเราก็จะมาเตรียมตัวแป้งที่ไว้สำหรับคลุกนะครับเราจะเตรียมแป้งสำหรับคลุกเอาไว้สำหรับทอดนั่นเองซึ่งอย่างที่บอกไปข้างต้นแล้วนะครับตัวแป้งเราจะใช้อยู่2ตัวนะครับก็คือเป็นแป้งข้าวเจ้าแล้วก็เป็นแป้งทอดกรอบนะครับเป็นแป้งข้าวเจ้าและแป้งทอดกรอบนะครับ แต่ถ้าเป็นอันนี้เป็นสูตรธรรมดานะครับเป็นสูตรธรรมดาแต่ถ้าวันหนึ่งเราบอกว่าเราอยากกินไก่ที่มันหนังกรอบๆนะครับเหมือนที่เขาขายตามร้านทั่วๆไปนะครับอันนั้นเขาใช้เป็นแป้งสาลีนะครับซึ่งถ้าเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ผสมกับแป้งทอดกรอบนะครับมันจะทำให้ไก่เป็นออกมาเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดนะครับเราคงไม่ต้องบอกเนาะว่ามันเป็นไก่อะไรนะฮะแต่ว่านั้นก็จะเป็นลักษณะไก่ที่มีหนังกรอบนะครับ เราผสมให้เข้ากันนะครับทั้ง2ตัวนะครับผสมแป้งทั้ง2ตัวให้เข้ากัน นะครับทีนี้หลังจากที่เราได้แป้งผสมกันเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเติมน้ำปูนใส นะครับอย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับว่าสาเหตุที่เราใช้น้ำปูนใส นะครับ ก็เหตุผลเพราะว่าตัวน้ำปูนใสนะครับจะทำให้ผลิตภัณฑ์แป้งของเรามันคงตัวนะครับมันยึดเกาะกันเองนั่นเองนะครับ น้ำปูนใสเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการทำอาหารเรามาช้านานนะครับคนเฒ่าคนแก่ก็นิยมใช้นะครับ เราจะใส่น้ำปูนใสไปประมาณ20ช้อนนะฮะ20ช้อนโต๊ะ นะครับ หรือว่าถ้าเราบอกว่าโอ๊ยนับไม่ทันอย่างเงี้ยนะครับเราก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าแป้งของเรามันเหลวพอหรือเปล่านะครับถ้ามันแข็งเกินไปหรือมันแห้งเกินไปมันก็จะคลุกไก่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวพอไหม นะครับ เห็นนะเกือบได้แล้วนะครับ น่าจะได้ละนะครับความหนืดพอดีเลยงั้นครูขออีกสัก1ช้อนเป็นช้อนที่20พอดีเป๊ะเลยนะฮะอุตส่าห์ตวงไว้แล้วนะ <laughs> อุตส่าห์เขียนสูตรไว้แล้วนะฮะก็ได้20พอดีนะครับ เราก็จะได้พอดีเป๊ะเลย นะฮะความหนืดก็จะได้พอดีนะครับโอเคนะครับเราได้แป้งนะครับสำหรับที่จะเตรียมไว้คลุกไก่สำหรับทอดแล้วนะครับพอดีเลยเมื่อสักครู่จับเวลาได้15นาทีพอดีนะครับ15นาทีพอดีสำหรับการแช่ไก่นะครับการเอาไก่ไปแช่ที่อุณหภูมิต่ำนะครับมันมีเหตุผลนะฮะเนื่องจากว่าอุณหภูมิที่ลดลงหรืออุณหภูมิที่ต่ำนะครับจะช่วยนะครับในเรื่องของการดูดซับหรือดูดซึมเอาเครื่องปรุงหรือเครื่องเทศเข้าไปอยู่ในตัวเนื้อนะครับดังนั้น 10-15 นาทีถือว่ากำลังพอดีนะครับเดี๋ยวเราไปเอาไก่ในตู้เย็นของเราออกมาดีกว่านะครับ โอเคนะครับเราได้แล้วเรียบร้อยนะครับเราก็เอาไก่ของเราไปคลุกกับตัวแป้งนะครับเอาไปคลุกกับตัวแป้งได้เลยนะครับไม่ต้องเอาเครื่องเทศออกนะครับเราก็สามารถเอาลงไปคลุกกับตัวแป้งได้เลยนะครับ 15 นาทีโอ้โหเย็นกำลังเย็นนะฮะเนื้อไก่เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ แล้วก็เอาไก่ของเราทั้งหมดใส่เข้าไปในตัวแป้งแล้วเราก็คลุกให้เข้ากันนะครับ คลุกเคล้าไก่กับตัวแป้งให้เข้ากัน ถ้าอันนี้เป็นวิธีการ ทำไก่ทอดแบบธรรมดานะครับถ้าเป็นไก่ทอดที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่ว่าถ้าเป็นไก่ทอดแบบที่เขาทำให้มันหนังกรอบอะฮะเขาจะไม่คลุกแบบนี้นะครับเขาจะใช้แป้งที่ยังเป็นผงอยู่นะฮะที่เป็นตัวลักษณะตัวแป้งอยู่นะฮะก็คือเป็นการคลุกแป้งผงก่อนที่จะเอาลงไปทอดนะฮะแป้งตัวหนังมันก็จะกรอบหรือตัวแป้งก็จะกรอบนะครับอันนี้เราก็จะคลุกให้เข้ากันนะครับ พยายามนะครับเอาแป้งใส่เข้าไปใต้ผิวหนังด้วยนะฮะถ้ามันเป็นหนังนะครับหนังร่นนะครับ เราได้เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เราคลุกแป้งเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะนำไก่ที่เราเตรียมนะครับไปลดอุณหภูมิอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ทีเนี้ยวิธีการลดอุณหภูมิคราวนี้นะครับช่วงระยะเวลาจะนานขึ้นนะครับเราจะแช่ไว้ที่ประมาณ1ชั่วโมงนะครับเราจะแช่ไว้ที่ประมาณ1ชั่วโมงนะครับซึ่งระยะเวลา1ชั่วโมงจะทำให้ตัวแป้งนะครับมันยึดเกาะกับตัวผลิตภัณฑ์ของเราหรือตัวไก่ของเรานะครับได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็อุณหภูมิเย็นเป็นตัวช่วยในเรื่องของการ เซตหรือในการดูดซับของโปรตีนด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเอาไปแช่ตู้เย็นอีกสัก1ชั่วโมงนะครับแล้วเราไปตามดูกันฮะเดี๋ยวค่อยเอามาทอดนะครับ โอเคนะครับเราได้ตัว ไก่นะครับคลุกแป้งนะครับที่เราแช่ทิ้งไว้ที่1ชั่วโมงนะครับเราจะสังเกตว่าสีของแป้งจะเปลี่ยนไปนะครับจากเดิมที่สีของแป้งจะออกมาเป็นสีน้ำตาลเข้มๆตอนนี้เขาก็จะออกมาเป็นสีขาวขุ่น นะครับเพราะว่าอุณหภูมิเย็นนะครับก็จะทำให้เขาเปลี่ยนสภาพสีด้วย นะครับแล้วความหนืดของตัวแป้งนะฮะก็จะหนืดมากขึ้นนะครับหลังจากที่เรา แช่ทิ้งไว้ที่1ชั่วโมงแล้วนะครับหลังจากนั้นแล้วเรียบร้อยเราก็นำไปทอดนะครับเราใกล้จะได้ทานละตอนนี้เรานำไปทอดนะครับแต่ก่อนที่จะไปทอดนะครับตอนนี้ขออนุญาตไปวอร์มเตาก่อนนะฮะเพื่อที่จะอุ่นน้ำมันก่อนนะฮะลักษณะการทอดเน้นย้ำนะครับเราจะต้องใช้ไฟกลางนะครับอุณหภูมิน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 150-160 องศานะครับเป็นไฟกลางๆนะฮะถ้าไฟแรงกว่านั้นไก่จะไหม้ก่อนสุกนะครับเพราะว่า เนื้อตัวไก่ที่เราเลือกมาวันนี้เป็นส่วนของสะโพกนะครับดังนั้นความหนาเขาจะค่อนข้างหนาหน่อย ถ้าเราใช้ไฟแรงมันจะไหม้ก่อนสุกก็จะไม่น่าทานนะครับเพราะฉะนั้นเอาแค่ไฟกลางๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมน้ำมันก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปทอดกัน โอเคนะครับตอนนี้เราได้น้ำมันนะครับเรา warm น้ำมันและ warm เตานะครับแล้วก็อุ่นน้ำมันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับน้ำมันของเราก็จะอยู่ที่ไฟกลางๆนะครับอุณหภูมิน้ำมันอยู่ที่ 150-160 องศาเซลเซียสนะครับซึ่งก็จะเป็นอุณหภูมิที่กำลังพอดีก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าไฟแรงกว่านี้นะครับไก่ที่เราเอาลงไปทอดนะเนื่องจากมันเป็นชิ้นใหญ่นะครับไก่ก็จะ ไหม้ก่อนสุกนั่นเอง นะครับโอเคเราลงมือทอดกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าน้ำมันเราได้ที่แล้วนะครับทีนี้เวลาเราจะตรวจว่าน้ำมันเราได้ที่หรือยังนะครับให้เราลองเอาแป้งนะครับที่อยู่ในไก่แล้วลองหยดเข้าไปในตัวน้ำมันนะครับถ้ามันขึ้นฟู่ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะฮะมันเป็นฟองฟู่ขึ้นมาแสดงว่าน้ำมันเราได้ที่แล้วเห็นไหมฮะเราได้ที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะสามารถเอาไก่ลงไปทอดได้เลยนะครับ เอาแล้วนะครับไปแล้วนะ เราจะได้ทานแล้วนะครับ ชิ้นที่1ลงไปแล้ว นะครับ เอาละครับชิ้นนี้เล็กนิดนึงนะฮะชิ้นที่2ต้องดูนะครับว่าเราชอบทานแบบไหนนะครับ ชิ้นที่3มาแล้วครับไปแล้วนะครับ นี่เราจะสังเกตว่าหม้อทอดที่ครูใช้วันนี้จะเป็นหม้อทรงก้นลึกนะครับเป็นหม้อแขก นะครับก็จะค่อนข้างเหมาะหน่อยแต่ว่าที่บ้านมีกระทะก็ใช้กระทะได้นะครับไม่มีปัญหา แต่ว่าสาเหตุที่ครูใช้เป็นหม้อก้นลึกเนื่องจากว่าหม้อก้นลึกก็จะบรรจุได้เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ คนๆนิดนึงนะฮะเพื่อไม่ให้มันติดก้นหม้อนะครับเพื่อไม่ให้แป้งติดก้นหม้อนะครับ เขี่ยๆเขานิดนึงนะครับไม่ต้องเขี่ยมาโอ้หอมมากเลยครับ จริงๆเวลาเราทอดเนี่ยนะครับถ้าอุณหภูมิของน้ำมันอยู่ที่ประมาณ150นะครับเราก็จะใช้เวลาทอดอยู่ประมาณ10นาที นะครับตอน1ครั้งนะครับงั้นเดี๋ยวเรารอทานนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราทอดมาประมาณ10นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ชิ้นไก่ของเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับจะสุกหรือยังนะครับตอนนี้เท่าที่ดูโอ้โห สีสวยมากเลย นี่ เห็นไหมครับสีสวยมาก นะครับได้แล้วนะครับน่าจะสุกแล้วด้วยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็จะประมาณ10ถึงไม่เกิน15นาทีในการทอดนะฮะที่อุณหภูมิไฟกลางนะฮะที่ไฟกลางๆนะฮะนี่เรียบร้อยแล้วนะครับงั้นผมมาออกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะได้ทานกันได้ชิมแน่นอนแล้ววันนี้นะครับ ชิ้นที่2โอ้โหสวยมากนะครับชิ้นที่2ก็สวยนะครับกำลังดี นะครับ มาดูโอ้โหสุกแล้วทั้ง3ชิ้น4ชิ้นเลยนะครับ แป้งก็กำลังสวยนะครับเหลืองพอดีนะฮะก็ อยากได้แป้งที่มันออกมาเป็นสีเหลืองๆอมน้ำตาลนิดนึงก็พอแล้วนะครับเพราะว่าถ้าแป้งยังเป็นสีขาวอยู่แสดงว่ายังไม่สุกนะครับหรือว่าถ้ามันเข้มเกินไปเดี๋ยวรสชาติมันจะเปลี่ยนนะครับดังนั้นเราเอาประมาณเท่านี้แหละนะครับ ได้แล้วเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้ผลิตภัณฑ์ของเรา สวยงามมากมายเห็นไหมครับ โอเคเราพร้อมจะเสิร์ฟแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาไปจัดจานก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราจะได้ลองชิมกันดูว่ารสชาติออกมาเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวตามไปดูนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราได้ผลิตภัณฑ์ไก่ทอดของเราเรียบร้อยแล้วนะครับรูปร่างหน้าตาน่าทานมากนะครับอันนี้เราก็หลังจากที่เราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราอาจจะต้องสะเด็ดน้ำมันนะครับสะเด็ดน้ำมันนิดนึงโดยการใช้กระดาษซับมันนะครับรองน้ำมันน้อยหนึ่งนะครับตอนนี้เราพร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเราจะพร้อมเสิร์ฟ แล้วก็พร้อมทานนะครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันนิดนึงละกันนะครับขออนุญาตวันนี้เราทานคู่กับ น้ำจิ้มไก่นะครับเอา2ชิ้นพอนะครับ นี่2ชิ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวแต่งหน้าด้วยหอมเจียวนะครับเราก็จะแต่งหน้าด้วยหอมเจียวนะครับก็จะเป็นสไตล์ของเรา นะครับ ทานกับหอมเจียว ไม่อยากจะบอกว่าน่าทานมาก นะครับใส่ไปนิดนึงพอดีว่าคนสอนชอบ นะครับคนสอนชอบทานหอมเจียว นะครับอันนี้เราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับเราได้ผลิตภัณฑ์ของเราเรียบร้อยนะครับเราได้ผลิตภัณฑ์ของเราเรียบร้อยแล้วทานกับน้ำจิ้มไก่ นะแต่ว่า เมนูของเราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าขึ้นอยู่กับรสชาตินะครับดังนั้นเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาต คนทำจะขออนุญาตชิมก่อนนะครับวันนี้ขอชิมนิดนึงละกันนะครับว่ารสชาติเราเป็นยังไงบ้างนะครับ จริงๆก็ไม่อยากจะบอกนะครับว่าแป้งกรอบมากนะครับ เราหั่นนิดนึงเดี๋ยวขอชิมแป้งก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า เขาบอกว่าไก่ทอดเราจะอร่อยหรือเปล่าขึ้นอยู่กับตัวแป้งนะครับ <laughs> กรอบมาก ใช้ได้ ใช้ได้อร่อยเลยทีเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวนี้มาชิมเนื้อนะฮะตัวเนื้อ เอามาชิมตัวเนื้อเราทำท่าเหมือนโฆษณาเครื่องสำอางมากนะครับ รสชาติกำลังพอดีอร่อยด้วย นะครับ โอเคนะครับ <coughs> ถือได้ว่าเป็นเมนูอาหารอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นชั่วโมงแล้วนะครับว่ามันเป็นผลงานวิจัยของรุ่นพี่นะครับที่มีการดีไซน์สูตรนะครับออกแบบสูตรแล้วก็นำไปถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับชุมชนนะครับตามสโลแกนของรายวิชาการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปศุสัตว์ของเรานะครับว่าในเรื่องของการบูรณาการระหว่างการเรียนการสอนงานวิจัยและการบริการวิชาการแก่ชุมชน นะครับตอนนี้เราได้สูตรเมนูอาหารเรียบร้อยแล้วสำหรับท่านไหนนะครับสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับในคลิปของเรานะครับเรามีสูตรไว้ให้เรียบร้อยนะครับหรือหลายๆท่านบอกว่าอยากจะเข้ามาเรียนรู้ภายในห้องแลบของเราสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 032594037 วันนี้ขออนุญาตนะครับเพราะว่าเมนูพร้อมเรียบร้อยแล้วจะขออนุญาตไปทานแล้วเจอกันในครั้งหน้านะครับแลบหน้าเราจะเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับเป็นเนื้อวัตถุดิบเป็นสัตว์ชนิดอื่นนะครับเพราะว่าการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปศุสัตว์เราไม่เน้นสัตว์ชนิดเดียวเพราะเราจะแปรรูปทุกอย่างที่สามารถทานได้สำหรับวันนี้โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ